สวัสดีครับช่างแบงค์สามสี่ครับ วันนี้เจอกับวีโก้ เอ่อท้ายรางธรรมดาครับวีโก้ตัวแรกครับเอ่อตัวนี้เป็นโบธรรมดาครับไม่ไม่ใช่โบแปรผันครับ วันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ใส่กล่องมาฮะไม่ได้มา remap นะครับ แต่เรามาจะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ BRS นะครับ ออกออกท้ายออกท้ายสุดนะครับ แต่แต่ไม่ใช่ปลายไดนะครับ ออกท้ายที่เดิมฮะตำแหน่งเดิมของท่อเดิมเลยนะครับ ฟังเสียงกันนะครับอ่าไม่รู้จะได้ยินปะอ่ะ อ่าจะเห็นว่ามี ผมทำไดสีไว้ด้วยนะครับสวยๆไว้เลยนะครับ ด้านท้ายสุดนะครับ เสียงเดินเบาประมาณนี้นะฮะเสียงเดินเบาอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับท่อ BRS นะครับ ตัวนี้มีราคาพร้อมส่งนะครับเอ่อขนส่งด่วนต่างจังหวัดมีนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเบิ้ลกันว่าเสียงเพราะแค่ไหนนะครับ กับท่อ BRS ครับอ่าเบิ้ล โอเคครับผม ก็เสียงลั่นๆไปนะครับ สนใจมาได้ครับท่อ BRS ครับผม